สวัสดีครับกันครับ วันนี้วันนี้เราจะมาสอนวิธี VickyCheats episode สองครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการอัดหน้าจอนะครับ อัดหน้าจอโดยใช้แอปชื่อว่า Shou นะครับ ขั้นตอนวันที่เราจะทำนะครับ กดที่ General กดที่ Accessibility กดที่ Assistive Touch แล้วก็กดเปิดครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือ ก็อยู่ที่ Setting เหมือนเดิมนั่นแหละ ไปที่ Date and Time เซตเวลา แล้วจากนั้นเซตเวลาให้ ลดไปหนึ่งวันนะครับ จากนั้น ไปตามลิงก์ที่ผมใส่นะครับ คือ อีอะไรนะ emu emu for iOS net นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนมันนะครับ นี่ครับคือ emu for iOS นะครับ เป็น ให้ ให้เรากด install นะครับ แล้วพอกด install เสร็จแล้วนะครับ จะได้แอปนี้มานะครับ ก็กดเข้าไปครับ และพอกดเข้าไปมันจะมีคำ trust ด้วยนะครับ เป็นการเชื่อถือนะครับ กด trust เข้าไปนะครับ แต่แอป Shou ได้เฉพาะ iOS แปด นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันใช้กับ iOS เจ็ด ได้เปล่านะครับ ก็ลองไปลองดู ก็มีแอป iRec Beta กับ Shou แต่ Shou สามารถออกอากาศสดได้ด้วยนะ iRec Beta ทำไม่ได้ครับ ก็กด install เข้าไปครับ install เสร็จมันจะมีให้เชื่อถือครับ แล้วก็ให้เราไปสมัคร ไปสมัคร sign in นะครับ ใช้ Google Plus หรือ Facebook หรือสมัครด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ก็สามารถออกอากาศสดได้นะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันนี้สุดยอดนะครับ ก็สามารถไปดูออกอากาศสดของผมได้ในช่องทาง ชาว s h o u t v slash k i t t i n a t v i c k นะครับ ก็ใส่ไว้ลิงก์ด้านล่างนะครับ จะออกอากาศออกอากาศสดเดี๋ยว ผมจะใส่ ใส่ไว้ข้างล่างครับ พอเวลานั้นจบแล้วก็ใส่มาอีกทีในวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จบ